ทุกคนวันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูหัวข้อคลิปในวันนี้ก็คือจะมาสอนวิธีดูของแต่ละกองว่าดูเวลาตรงไหนนะจ๊ะ กดตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมตรงใต้คลิปนะ ก็จะมีเวลาบอกเห็นไหมว่ากองที่1เวลาเท่าไหร่กองที่2เวลาเท่าไหร่กองที่3เวลาเท่าไหร่ก็กดไปได้เลยนะคะ ก็จะไปกองนั้นเลยนะจ๊ะ ยังไงก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนะคะ มาถึงหัวข้อในวันนี้ว่า ลืมหัวข้อตัวเองไม่ใช่อะไร ดวงของเรากำลังจะเปิดในด้านไหน ในช่วงนี้ในเร็วๆนี้ใน3เดือนนี้ใน6เดือนนี้ก็แล้วแต่นะคะ เป็นการดูดวงแบบโดยรวมฉะนั้นอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะนี่กองที่1กองที่2กองที่3คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ1 2 3แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองที่1นะจ๊ะใครที่เลือกกองนี้บ้างเอ่ย เหมือนกำลังวางแผนชีวิตบางอย่างเนาะเหมือนอยากให้บางอย่างมันประสบความสำเร็จเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องความมั่นคงหรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักด้วยก็ได้นะเนี่ยบางคนเป็นเรื่องของการเงินเหมือนมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินเยอะก็เลยอยากได้ความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นก็ได้ กิเลสเยอะก็อยากได้แบบว่ารายได้เข้ามาเยอะๆก็จะได้จ่ายออกไปได้เยอะๆได้อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็อยากได้ยินเรื่องราวดีๆข่าวดีๆเข้ามาจะลงหัวใจในช่วงนี้นะคะสำหรับคนกองที่1เอามาดูซิว่าคนกองที่1ในช่วงนี้ดวงกำลังจะเปิดในด้านไหน ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะขอ5ใบก่อน มาหัวข้อแรกเปิดเต็มๆเลย คนกองนี้รู้สึกว่ายังไงสิ่งดีๆก็ต้องมาเกิดขึ้นกับฉันอยู่แล้วด้วยความที่เป็น3เหรียญหนึ่งคุณก็มีความมั่นใจในเรื่องของการงาน แล้วก็บางทีในสังคมที่อยู่คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนก็ส่งเสริมดี ไม่ใช่พนักงานเพื่อนร่วมงานก็เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะดีคุณรู้สึกว่าคุณทำได้ดีในหลายๆเรื่องอยู่แล้วอะฉะนั้นสิ่งดีๆก็ต้องเข้ามาหาฉันแล้วก็บางคนอาจจะหมายถึงการคิดจิตสำนึกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราดูค่อนข้างที่จะแฮปปี้อยู่ในระดับหนึ่งนะจ๊ะเอามาดูซิว่าคนกองนี้จะโดดเด่นในเรื่องอะไรดวงกำลังจะเปิดในด้านไหนเธอ The World มาหนึ่งต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้การติดต่อการสื่อสารได้หรือความรู้ความสามารถมีเกณฑ์อาจจะไปได้ไปเรียนต่อก็ได้นะ บางคนเรียนต่อเมืองนอกเมืองนาบางคนได้เรียนต่อเป็นคอร์สเพื่อส่งเสริมความรู้ของเราให้มากขึ้นหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่อกับชาวต่างชาติแต่ว่าอาจจะมาในโลกของออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ย ทางนี้อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้เรื่องของการงานก็ได้นะคะเป็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตแล้วก็เรารู้สึกว่าคุณจะปรับสมดุลต่างๆในแบบที่คุณอยากให้เป็นได้มากขึ้นอยากมีชีวิตแบบไหนคุณก็จะได้มีชีวิตแบบนั้นแล้วก็มีเกณฑ์ที่กำลังตัดสินใจเนาะโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง มากขึ้นเพิ่มเติมขึ้นเหมือนกันนะมีความกล้ามีการอยากลุยมีความกระตือรือร้นเกิดขึ้น ควีนไม้เธอเรื่องของการงานค่อนข้างดีหนึ่ง เจ้านายอาจจะให้การเมตตาเอ็นดูเรามากขึ้น หรือตัวเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นมีผลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผลงานดีขึ้นแล้วก็อาจจะได้รับเรื่องของตำแหน่งมีความเขาเรียกว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานได้มากขึ้นหรืออยากจะทำงานเสริมก็ได้นะอยากจะทำอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้ได้ เก้าไม้แล้วเรารู้สึกว่าคนกองนี้หนึ่งขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดีแล้วก็จัดเรียงระดับความสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆได้ดีแล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคอะไรที่เรารู้สึกว่าฉันไม่เห็นต้องไปจดจ่อจดจำอะไรอยู่กับมันฉันก็สามารถสร้างกำแพงกั้นสิ่งเหล่านั้นไม่หันไปดูหรือว่าตัดขาดจากสิ่งเหล่านั้นได้มากขึ้นนะคะมีความแข็งแกร่งในด้านของจิตใจแล้วก็ด้านของการ ดำเนินชีวิตได้มากขึ้นนะ เนี่ยคิงดาบมาแล้วเรารู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนมีความกระตือรือร้นกระเฮี้ยนกระหือรือในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยากจะทำอะไรที่มันดีเราอยากจะทำเราก็ได้ทำอะไรที่เราอยากจะตัดอยากจะบอกลาอยากจะโบกมือลาเราก็ตัดสินใจแน่วแน่เด็ดขาดแล้วก็บางคน เอกสารสัญญาหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะศาลอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าจะออกมาดีนะคะ ดวงกำลังจะเปิดนะจ๊ะในสิ่งที่คุณอยากให้เปิดในสิ่งที่คุณอยากให้เป็นเอามาดูอีกซิว่าดวงกำลังจะเปิดในเรื่องไหนอีกขออีก3ใบ เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องของการงานน่าจะเยอะกว่าเรื่องของความรักนะถ้าเป็นไพ่ยิปซีนะ การงานการใช้ชีวิตการตัดจบปัญหาบางอย่างการกล้าที่จะพูดบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย วันวานคุณอยากฟัง ก็ทุกคนแหละที่มาดูคลิปนี้ก็อยากจะฟังสิ่งดีๆเนาะ เนี่ยประธาน CEO มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน สถานะเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นหรือ อาจจะมีเจ้านายเมตตารักและเอ็นดูมากขึ้นก็ได้หรือ อาจจะได้ใส่เปย์ไปแบบประธาน CEO ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะเนี่ยความแข็งแกร่งอำนาจคุณจะมี power ในตัวเองมากขึ้นอย่างที่บอกเนาะจะมีความกล้าแสดงออกกล้าที่จะทำมีความกระตือรือร้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมี power แล้วก็ในที่นี้เรารู้สึกว่าสุขภาพก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยนะแล้วก็ชัยชนะไม่รู้ว่าหวังอะไรอยู่แต่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณคิดบางคนอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชิงตำแหน่งกันคุณก็อาจจะได้บางคนสอบแข่งขันการเข้าประกวดนู่นเข้าประกวดนี้เรารู้สึกว่าจะมีชัยชนะเข้ามาในสิ่งที่คุณมุ่งหวังในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นอยากจะทำนะคะหรือบางคนไปออดิชั่นแล้วอาจจะได้รางวัลก็ได้นะ ได้รับการคัดเลือกก็ได้นะจ๊ะ มีอะไรอีกเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดีนะแต่เด่นในเรื่องของการงานกับความฝันซะเยอะนะคะ อ่ะจะมีอะไรดีๆดวงกำลังจะเปิดในด้านไหนอีกของคนกองที่หนึ่ง เงิน จะมีเพิ่มเข้ามามากขึ้นจะมีเงินเก็บมากขึ้น กระปุกออมสินเราจะไม่ผอมโซแล้วนะคะกระปุกเราจะอ้วนตุบตับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยของการเงินที่เรามีเก็บมากขึ้นนะคะมันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่มันก็ไม่ได้ร่อยหรอลงมันถือว่าดีถูกปะ เพิ่มทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆแล้วก็ยั่วยวนเรารู้สึกว่าเสน่ห์คนกองเนี้ย เกิดขึ้นจากปากฉะนั้นพูดแต่สิ่งดีๆนึกถึงแต่สิ่งดีๆเราเป็นคนฟังคนแรกฉะนั้นสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะเข้าหูเราก่อนถูกไหมฉะนั้นปากจะเป็นสิ่งที่ใบเบิกทางในการที่เราดวงจะเปิดในเรื่องนั้นๆแล้วก็มีเสน่ห์ยั่วยวนมากขึ้นนะคะคนกองนี้บางคนไปฉีดปากมาหรือเปล่าหรือไปสักปากอะไรอย่างเงี้ยซื้อลิปสีใหม่แล้วมันดวงมันเฮงมันเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเป็นเซลล์นะเรารู้สึกว่าได้ดีเลยนะขายเก่งพูดเก่งคนยอมใจแล้วก็บางคนออกมาเป็นแผลใจฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดวงเปิด ใจที่เคยเจ็บช้ำใจที่เคยปวดร้าวเรารู้สึกว่าแผลใจแผลนี้กำลังได้รับการสมานและหายดีแล้วนะบางคนเป็นแผลใจมามากมานานแล้วเหมือนมันหายไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณได้ตัดจบบางอย่างแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจเรารู้สึกว่าเหมือนคนเพิ่งคิดได้อะจริงๆเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไปเศร้าทำไมนานกับคนที่เขาไม่รักเรากับความรักที่มันเป็นไปไม่ได้นู่นนี่นั่นเหมือนตอนนั้นคิดไม่ได้อยู่ๆก็คิดได้แล้วก็แผลใจนี้ได้รับการสมานนะคะแล้วเรารู้สึกว่าพอมันได้รับการสมานหนึ่งอาจจะมาจากการรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นกับสองอาจจะมีใครบางคนเข้ามาให้เราได้ชุ่มชื่นหัวใจมารักษาแผลใจแต่ใดๆแล้วเรารู้สึกว่าตัวมาดามอยากให้รู้สึกว่าอยากให้รักษาแผลใจด้วยตัวเองให้หายสนิทดีกว่าที่จะให้คนอื่นมาดามนะจ๊ะ อ่ะดวงกำลังจะเปิดด้านไหนอีกขออีก3ใบ จุกๆกันไปเลยนะจ๊ะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง ทำไมคนกองนี้มีการวางแผนอสังหาบางอย่างเราอยากได้บ้าน อยากได้ห้องเช่าอยากได้สถานที่อยู่ที่แบบว่ามันแฮปปี้มากขึ้นบางคนอาจจะหมายถึงการลงทุนในเรื่องของที่ดินก็ได้นะอยากมีความมั่นคงนั่นแหละ ในที่นี้เรารู้สึกว่าไม่ได้มั่นคงทางด้านทรัพย์สินอย่างเดียวอาจจะหมายถึงการมั่นคงทางด้านความสัมพันธ์ได้ด้วยนะจ๊ะอ่ะบริวารดีเธอ ดวงกำลังจะเปิดในด้านของบริวารลูกน้องเอ่ยคนที่อยู่ใต้อานัตต่างๆเราเอ่ยค่อนข้างที่จะดีกับเรานะคะบริวารจะให้โชคนะคะช่วงนี้บางทีก็เป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้ คุณใสฉะนั้นช่วงนี้ใครทำอะไรกับคุณน่ะ ด้านคุณใสพวกนี้อาจจะไม่เกิดผลนะคะแต่คุณอย่าไปทำกับใครนะคะอย่างที่บอกเนาะระวังมันสะท้อนกลับนะคะฉะนั้นใครที่คิดไม่ดีกับเราคิดไม่โอเคกับเราเรารู้สึกว่าเขาจะแพ้ภัยตัวเขาเองนะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะ แล้วก็ความร่วมมือร่วมใจเพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนเต็มที่ ให้การช่วยเหลือเต็มที่ แล้วก็ในที่นี้อาจจะเวลาเราจะไปดีลกับใครไปคุยกับใคร เรารู้สึกว่าจะมีคนกระตือรือร้นช่วยเหลือเราเต็มที่ ดวงเรากำลังจะเปิด เรารู้สึกว่าเพราะว่าเราใช้ปากเป็น ใช้ปากเก่ง บางคนไปได้สีผึ้งมาหรือเปล่า ไปลงสาริกาลิ้นทองมาหรือเปล่า หรือไปลงหน้าทองมาหรือเปล่าคะเหมือนโดนเสน่ห์หน้าจังงังของเรานะจ๊ะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะ เรารู้สึกว่าดวงกำลังจะเปิดเนี่ยเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะ แต่หนักไปในเรื่องของ เงินเรื่องของงานเรามองว่าดีนะยุคนี้อย่างน้อย อะไรไม่ดีเงินดีก็เราจะได้ปนเปตัวเองใช่ไหมปนเปื้อตัวเองให้เรารู้สึก happy เงินแก้ปัญหาได้นะคะ <laughs> ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวยังไงดูใต้คลิปได้นะคะ วันนี้มาดามไปแล้วนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะเช้า กองที่สองใครที่เลือกกองที่สองบ้างจ๊ะ สองเหรียญบางคนติดขัดในเรื่องของการงาน หรือเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการทำ balance ชีวิตให้มันดีขึ้นเนาะคุณอยากให้มีความก้าวหน้าในเรื่องของชีวิตในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ย ไปได้ดีในทุกๆด้านนะคะ เอามา คนกองที่สองมาดูว่าดวงของคนกองที่สองเนี่ยกำลังจะเปิดในด้านไหนเป็นดวงโดยรวมนะไม่ใช่ดวงส่วนตัวฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะจ๊ะ ขอ5 ใบ คนกองที่สองดวงจะเปิดในด้านไหนคะในช่วงนี้ The Magician คนกองนี้เป็นคนที่มีความเก่งนะ มีความสามารถนะคะ เข้าสังคมเป็นเข้าสังคมเก่ง แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดี เก่งหลายด้าน แล้วก็บางคนมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ แล้วก็สามารถเป็นหมอดูได้เหมือนกันนะจ๊ะ ใครเลือกกองนี้เอามาดามเองนะคะ <laughs> มาดามก็เลือกกองนี้นะจ๊ะ อ่ะ10 ไม้ สิ่งที่แบกรับความเครียดต่างๆ ภาระต่างๆในชีวิต เรารู้สึกว่ามันกำลังมีหวังเนาะ สิ่งเหล่านั้นจะบรรเทา ให้หายไป เหมือนได้พบหนทางสงบมากขึ้นนะคะ ความเครียด ความกดดันต่างๆจะเบาบางลงนะ แล้วก็10 ถ้วย เรื่องในครอบครัว เรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหาย เรามองว่าค่อนข้างที่จะดีนะในช่วงนี้ จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในที่นี้อาจจะกินดื่มเที่ยวค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับชีวิตไปเยอะหน่อยนะ จะให้ระวังไว้หน่อยนะ10 ถ้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นความอบอุ่น เป็นความสุขที่เราได้จากคนรอบตัวที่ได้จากตัวเราอะไรอย่างเงี้ย มีการเติมเต็มในด้านนี้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดบางคนขาดในเรื่องของความรักความอบอุ่น เรารู้สึกว่าด้านนี้ก็จะได้รับการเติมเต็มเยอะ บางทีอาจจะไม่ได้จากครอบครัวโดยตรงหรอก อาจจะมาจากเพื่อน ครอบครัวของเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็5 ดาบ อะไรที่เราเคยต่อสู้ อะไรที่เราเคยฝ่าฟันมา ช่วงนี้สิ่งเหล่านั้นเราจะได้มาครอบครองแล้วนะคะ ที่เราเคยเหนื่อย ที่เราเคยล้า ที่เราเคยทุ่มเทให้กับมันทั้งหลายแหล่ เราจะได้รับชัยชนะจากสิ่งเหล่านั้นแล้วนะ แล้วก็ Judgment ถ้าเกิด บางคนจะได้รับการสื่อสารหรือสัญญาณบางอย่างให้ได้รู้ว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณนึกหรือหนทางที่คุณกำลังเดินไปนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว อันนี้เอาในจิตวิญญาณนิดนึงนะคะหรือบางคนก็จะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณเคยทำมาบางคนทุ่มเทให้กับงานทุ่มเทให้กับครอบครัวโน่นนี่นั่นแล้วรู้สึกว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นกำลังจะได้รับการตอบแทนมาแล้วนะคะดวงกำลังจะเปิดในสิ่งที่ทำนะคะแล้วก็ความเป็นเดวิลจะได้รับการปลดปล่อยจากกิเลสต่างๆที่เราเคยมี ความรักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในที่นี้ให้ระวังถ้าเป็นเรื่องของความรักจะได้เจอใครสักคนที่มีเสน่ห์ตึงตาตึงใจนะเข้ามาในชีวิตแบบที่เราอยากได้เลยหรือแบบว่ามีเสน่ห์บางอย่างดึงดูดใจฉันเหลือเกินเนี่ยแล้วก็มันเป็น judgment อะเรามองว่าก็เป็นคู่คู่หนึ่งที่จักรวาลส่งมาแล้วกันเนื่องบอกว่าเป็นดวงเปิดนะฉะนั้นเรามองว่าเดวิลเนี่ยก็เป็นด้านดีๆนะที่เราอยากได้นะคะ ดึงดูดใจกันสุดฤทธิ์แล้วก็บางคนได้รับการปลดปล่อยจากบางสิ่งบางอย่างเนาะที่เคยมีในชีวิตมานะคะ เอามาดูซิดวงกำลังจะเปิดในด้านไหนอีกในช่วงนี้ ขอ5ใบเอาขอ3ใบ คนกองนี้บอกว่าฉันพร้อมนะมีการวางแผนบางอย่างแล้วนะมีการเขียนเขาเรียกว่าเขียนแบบแพลนบางอย่างในที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะทำแล้วด้วยซ้ำนะสำหรับบางคนนะ อยู่ๆก็ติดใจ Devil ขอขยาย Devil หน่อยสิ บางคนหมดเคราะห์หมดโศกอ่ะกับใครบางคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะหมดไปนะคะในเรื่องที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคก็จะหมดไปนะคะ เนี่ย1ดาบเกิดขึ้น6ไม้จะได้รับการชัยชนะแล้วก็8ถ้วยเรารู้สึกว่า มันจบแล้ว1อาจจะเป็นเรื่องคาราคาซังเก่าๆในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการงานในเรื่องเก่าๆที่เราเหมือนอยากจะสะสางเรารู้สึกว่าจะได้รับการสะสางให้จบภายในช่วงนี้นะดวงกำลังจะเปิดสิ่งเหล่านั้นจะไม่มาแล้วนะคะเราเหมือนจะบอกลากับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ให้ชัยชนะกับตัวเองได้แล้วนะจ๊ะ ก็ถือว่าดีนะดวงกำลังจะเปิดทำอะไรก็รุ่งเจ้าสำราญจะมีความสุขแฮปปี้กับชีวิตมากขึ้น เหมือนปลดล็อกตัวเองเหมือนได้ตื่นรู้เหมือนได้เกิดใหม่แล้วก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นบางคนอย่างที่บอกเนาะกินดื่มค่อนข้างที่จะเต็มที่ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะจะกินอะไรก็เรื่องนิดนึงก็จะดีนะคะแล้วก็บางคนอาจจะได้เจอใครบางคนที่เรารู้สึกว่าดึงดูดใจก็ได้นะหนุ่มเจ้าสำราญเข้ามาในชีวิตนะคะ เนี่ยความกังวลใจต่างๆก็จะหมดไปนะคะแต่ว่าใบนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีเรื่องของความสวย ความมีออร่าแล้วก็เรื่องเซนส์เรื่องลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็อะไรที่ปิดบังที่เราโดนปิดบังเนี่ยทุกอย่างก็จะชัดเจนกระจ่างแจ้งให้เราได้รู้มีใครทำอะไรปิดบังเราเราก็จะได้รู้เนาะสิ่งลับๆเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้เรื่องราวความเป็นไปในโลกแต่เรารู้สึกว่าดูจากหน้าไพ่แล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรมากมายเพราะว่าเซนส์เราอาจจะบอกอยู่แล้วว่าสิ่งที่ฉันคิดเอ้ามันก็ถูกอยู่แล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ใครที่ทำอะไรลับหลังเราเราก็จะได้รู้นะคะอาจจะได้ตัดขาดจากใครบางคนจากสิ่งที่เขาทำลับหลังเราก็ได้ ดวงเรากำลังจะเปิดในด้านไหนอีกคะขอ3ใบ แต่อย่างน้อยเรารู้สึกว่าจะมีความสุขมากขึ้นนะเหมือนได้เกิดใหม่ ชีวิตในมือใครบางทีชีวิตก็คืออยู่ในมือเราเราเป็นคนเดินเรือนะคะเป็นคนขับเคลื่อนชีวิตนะคะความประทับใจช่วงนี้จะมีโมเมนต์ดีๆบางคนอาจจะได้ไปเที่ยวได้ไปสังสรรค์ได้ถ่ายรูปสวยๆนู่นนี่นั่นมีความประทับใจเกิดขึ้นมีโมเมนต์ฟินๆโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ประกาศ อาจจะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้น ให้คุณได้ happy ในช่วงนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็แผนที่เรารู้สึกว่าจะได้ไปตามสิ่งที่วางแผนไว้สิ่งที่หวังไว้หรือเราอยากจะเจออะไรอยู่ที่ปลายทางเราจะกำลังจะไปถึงแล้วบางคนอาจจะหมายถึงว่าไปถึงแล้วก็ได้นะได้ขุดแล้วได้เจอสมบัติแล้วได้เจอสิ่งที่หวังในสิ่งที่อยากมีอยากเป็นแล้วหรือบางคนได้เห็นเส้นทางแล้วหรือบางคนก็อยู่ในระหว่างเส้นทางใกล้ถึงแล้วก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ แต่เรารู้สึกว่า จะมีเรื่องดีๆบางอย่างเกิดขึ้นสิ่งที่เราเฝ้ารอคอยสิ่งที่เราอยากจะได้อะจะได้รับการปลดปล่อย มาดูซิดวงคนกองนี้จะเปิดเรื่องไหนอีกเปิดกันให้จุใจไปเลยนะจ๊ะ ในช่วงนี้ ความร่วมมือ เรารู้สึกว่าเพื่อนคนใกล้ชิดมิตรสหายเวลาเราเดือดร้อนหรืออยากได้รับการช่วยเหลืออะไรก็จะมีคนให้การช่วยเหลือดีหรือเพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือดีการไปดีลกับลูกค้าคุยนู่นคุยนี่อะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าค่อนข้างที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ฟังเสียงเปียโนช่วงนี้เพื่อจะลงใจด้วยก็ได้เธอความทรงจำมาอีกแล้วช่วงนี้จะมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะ เนี่ย ฉะนั้นถ่ายรูปบ่อยๆถ่ายรูปเยอะๆก็ได้นะคะเราจะได้ซึมซับกับสิ่งที่ดีๆกับสิ่งที่เป็นนะคะแล้วก็การรักตัวเองช่วงนี้คนกองนี้จะเริ่มรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น happy กับตัวเองมากขึ้นภูมิใจกับสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่เรามี ตกหลุมรักตัวเองเหมือนเมื่อก่อนอาจจะส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าเราน่าจะสวยได้กว่านี้แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็สวยแล้วอะนึกออกปะเราก็ดีแล้วอาจจะให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆให้กับตัวเองมากขึ้นอะเหมือนเมื่อก่อนอาจจะแคร์คนอื่นแต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้แคร์คนอื่นขนาดนั้นแล้วแคร์ตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีการรักตัวเองเกิดขึ้นมากขึ้นนะคะเรารู้สึกว่าช่วงนี้จะมีโมเมนต์ดีๆเนาะเนื่องด้วยอาจจะเป็นเดือนธันวาได้มีโมเมนต์ฟินๆบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะถ้าเกิดจะโสดอยู่ก็จะได้รู้จักความรักที่ดีก็คือการรักตัวเองแต่ถ้าไม่โสดเรารู้สึกว่าเราเลือกได้อะว่ารักไหนจะเป็นรักที่ดี รักไหนที่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขา take care ดูแลเราดีหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้ได้นะยังไงก็ขอให้คนกองที่2เจอกับเรื่องราวดีๆไวๆนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้ามาถึงกองสุดท้ายกองที่3ใครที่เลือกกองนี้บ้างคะเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะจ๊ะ คนกองนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตนะ อุปสรรคปัญหามาเยอะเหลือเกินแต่เราสู้ไม่สู้ยังพร้อมที่จะฝ่าฟันแต่ว่าก็ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้อยู่ดีนะคะ มาดูซิดวงคนกองที่3กำลังจะเปิดในด้านไหนในช่วงนี้ขอ5ใบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ7ดาบเหมือนคนกองนี้มีความกังวลใจบางอย่างอยู่เนาะว่าเฮ้ยมันจะมีเหรอมันจะได้เหรอมันจะนู่นมันจะนี่เหรอ อย่าเพิ่งไปคิดลบอย่าเพิ่งไปคิดมาก The Fool ชีวิตคุณจะ happy มากขึ้นจะหลั่นล้ามากขึ้นจะ chill กับชีวิตมากขึ้นบางคนอาจจะหมายถึงการได้เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ๆอยากจะไปก็ไปเลยก็ได้เหมือนทำแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะแล้วก็กล้าเปิดประตู กล้าเปิดออกจากความกลัวของตัวเองเพื่อมุ่งหน้าไปข้างหน้าเหมือนแบบไม่รู้หรอกแต่ก็อยากจะไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Two of Cups ความรักดีๆกำลังจะเข้ามา คนของใจกำลังจะเข้ามาก็ได้นะคะเรื่องพรหมลิขิต เรื่องของความรักกำลังจะเด่นนะในที่นี้อีกในหนึ่งก็คืออาจจะหมายถึงการรักตัวเองมากขึ้น การรู้สึกว่าตัวเองควรที่จะได้รับอะไรมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะจ๊ะDevil Two of Cups บวกกับ Devil เป็นรักค่อนข้างลุ่มหลงนะดูคลั่งไคล้นะดูคลั่งรักนิดนึงนะคะแต่คุณควบคุมได้นะคะพยายามปรับสมดุลต่างๆได้ในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แล้วก็บางคนก็อย่างที่บอกอาจจะเจอคู่ที่จักรวาลส่งมาให้ในช่วงนี้แต่เรารู้สึกว่าคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรต้องการความรักแบบไหนและ รู้ว่าตัวเองควรทำอะไรเรารู้สึกว่าพลังงานตรงส่วนนี้ของคุณค่อนข้างที่จะดีนะคะถ้าเกิดความรักนี้มันไม่ดีชวนลุ่มหลงอ่ะมันอาจจะลุ่มหลงแค่ช่วงแรกแหละแต่คุณรู้สึกถ้ามันไม่ใช่คุณก็สามารถที่จะบอกปัดได้ บอกลาได้ง่ายๆเลยนะคุณรู้สึกว่าชีวิตฉันอะฉันต้องการความสมดุลในทุกด้านด้านของการเงินด้านของความรู้สึกด้านของการเอาใจใส่การเปย์การดูแลคุณรู้สึกว่าคุณสมควรได้รับมันในหลายๆด้านพร้อมกันได้นึกออกว่ามันไม่จำเป็นต้องด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในที่นี้บางคนถ้าเกิดการเงินติดขัดอยู่นะคะก็จะไหลลื่นมากขึ้นนะคะจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็เรื่องของสมดุลเรื่องของการ balance ชีวิตก็จะง่ายขึ้นในช่วงนี้นะคนกองที่3เนี่ยนอกจากออกแนวอิสระเสรีทางด้านจิตใจเนาะการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ถ้าอยากให้เป็นจริงก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ อ่ะมาดูซิดวงของคนกองที่3กำลังจะเปิดในด้านไหนอีกขออีก3ใบ แล้วเรารู้สึกว่าความรักที่ลุ่มหลงอ่ะก็แค่ช่วงแรกคุณจะตาสว่างมากขึ้น จะเห็นว่าอะไรควรเป็นควรไปนะคะชัยชนะมา สบายสบายเริ่มต้นได้ดีเรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณหวังในเรื่องอะไรการแข่งขันการสอบชิงทุนการแข่งขันในด้านใดด้านหนึ่งคุณจะได้รับชัยชนะบางอย่างมาอย่างสบายสบายแต่ต้องตั้งใจทำนะแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆหลั่นล้ากับชีวิตมากขึ้นนะคะสิ่งดีๆในช่วงนี้แล้วก็บางคนอาจจะเสริมสวยซื้อโน่นซื้อนี่หรือไปเที่ยวคาเฟ่ไปเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเรื่องราวดีๆในชีวิตกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างเต็มที่ค่อนข้างพร้อมนะคะฉะนั้นถ้าจะมองนะเรารู้สึกว่าการเงินไม่ได้ติดขัดมีปัญหานะคะดูสามารถใช้เงินได้สบายๆชิลๆนะคะได้ใช้ชีวิตแบบไม่เร่งรีบไม่มีความเครียดชิลๆ The Fool ก็มาเนาะสบายๆก็มานะ ความเคร่งเครียดความเครียดก็จะค่อยๆหมดไปนะคะ เมื่อกี้ใบนี้เด้งออกมาเนื้อคู่คนกองนี้เตรียมรับเนื้อคู่ได้นะ ขออีก2ใบ บางคนที่มาดูกองนี้ได้เจอเนื้อคู่นะคะในช่วงนี้ดวงความรักเปิดแล้วนะคะแต่เราต้องกล้าที่จะออกกล้าที่จะไปนะอาจจะไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไปก็ได้ ไปแบบไปเลยชิวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ และกล้าเปิดใจด้วยซ้อนมาทำไมหยิบมาได้3ใบ เรารู้สึกว่าความรักที่เป็นการซ้อนกันหรือความสัมพันธ์ที่มันซ้อนมีมือที่3โน่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะขจัดหมดไปนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่โอเคก็กำลังจะหมดไปนะคะคนที่คิดไม่ดีแล้วเราก็กำลังจะหมดไปนะคะแล้วก็ดวงความรักกำลังมาแรงอะระเบิดตู้มเนี่ยเทพก็อวยพรบางคนไปขอพรมาด้วยหรือเปล่าในเรื่องเกี่ยวกับความรักนี่อาจจะหมายถึงเทพส่งมาให้ด้วยก็ได้จักรวาลส่งมาให้ด้วยก็ได้นะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งดีๆในหลายๆเรื่องกำลังจะเข้ามาเพราะว่าได้รับการอวยพรจากเทพจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวดาประจำตัวนะคะช่วงนี้เรื่องของอารมณ์ความฉุนเฉียวก็อาจจะน้อยลงด้วยนะการโมโหการแบบว่า รู้สึกหงุดหงิดกับทุกเรื่องก็จะลดน้อยลงด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะช่วงนี้จะเริ่มใจเย็นมากขึ้นจะหลั่นล้ากับชีวิตมากขึ้นจะชิลๆมากขึ้นอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะแบบปรี๊ดนิดนึงแล้วก็หายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเรื่องของอารมณ์เราจะควบคุมได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะส่วนใครที่คิดไม่ดีกับเราที่ไม่โอเคกับเราแม้ว่าในเรื่องใดๆก็ตามเรารู้สึกว่าเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็ถ้าเป็นความรักก็คือก็จะจบกันไปนะจ๊ะ เพราะว่าเราก็ต้องเตรียมคิวเนาะเตรียมคิวของเราเนี่ยแหละให้กับเนื้อคู่ของเรานะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็บอกปัดไปนะจ๊ะ เอามาดูซิจะมีเรื่องราวอะไร ดีๆดวงกำลังจะเปิดในด้านไหนอีกเพราะดวงความรักกำลังจะเปิดแล้วเธอฉะนั้นถ้าคนที่คุณคุยอยู่มันไม่ใช่ก็บอกปัดนะคะเพราะว่าคนใหม่กำลังจะเข้ามานะจ๊ะ บริวาร เพื่อนเอ่ยสัตว์เลี้ยงเอ่ยหรือลูกน้องเอ่ยคนที่อยู่ใต้อานัตต่างๆเราจะให้การเขาเรียกว่าอะไรจะให้การตอบแทนที่ดีเนาะบางคนก็ให้ดวงให้หวยอะไรอย่างเงี้ยให้โชคลาภบางอย่างต่างๆได้นะคะบริวารค่อนข้างดีนะคะทำอะไรไว้ค่อนข้างที่จะ happy นะคะวางใจได้เห็นไหมอารมณ์ฉุนเฉียวของเธออะ กำลังจะลดน้อยลงหรือใครบางคนที่ชอบฉุนเฉียวกับเธอก็จะลดน้อยลงได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นเธอจะอารมณ์ดีมากขึ้นจะใจเย็นมากขึ้นจะ happy กับชีวิตมากขึ้นจะปล่อยวางในชีวิตได้ง่ายขึ้นนะเนี่ย เนี่ยแล้วก็เตรียมตัวรับสิ่งดีๆได้แล้วนะคะบางคนถ้าอยู่กับความรักไม่ดีอยู่กับโอกาสไม่ดีเปลี่ยนมุมมองความคิดเปลี่ยนทัศนคติบางอย่างสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของน้องคู่นะคะเรื่องของความรักนะจ๊ะตัวเขาก็ออกไพ่นั้นก็ออกนะจ๊ะเตรียมตัวรับสิ่งดีๆดวงกำลังจะเปิดแล้วนะคะคนกองนี้ฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้เรารู้สึกด้านลบก็ออกห่างจากมันอารมณ์ฉุนเฉียวก็พยายามลดน้อยลงอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันก็ทุกอย่างมันเหนือความควบคุมอ่ะเราก็ควบคุมทุกอย่างไม่ได้ถูกไหมจะโมโหไปก็เท่านั้น ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ happy กับชีวิตนะคะเจอเรื่องราวดีๆกับในชีวิตไวๆดวงเปิดไวๆนะคะถ้าเกิดอยากรับคำทำนายนี้เป็นของตัวเองก็น้อมรับคำทำนายได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า